เพื่อนๆครับผมมีเรื่องเล่านะครับจากประสบการณ์ว่าผมเคยคิดนะว่าลงคลิปแล้วคนที่มาดูเราจะดูเราตลอดนะครับไม่แปลกใช่ไหมครับพอเราไปเช็คนะครับในการยกเลิกเพื่อนออกจากช่องของเราเนี่ยมีมากมีน้อยให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ว่าเพื่อนเก่าไปเพื่อนใหม่จะมาเองแสดงว่าเขาไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไปนะครับมันเป็นเรื่องไม่แปลกใช่ไหมครับคนรักก็มีคนไม่ชอบก็มีสิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือสร้างคอนเทนต์นะครับสร้างคลิปออกมาให้มีคุณภาพและให้มีคนดูนี่แหละครับมันยากตรงที่ว่าคนมาดูคลิปนะใช่ครับพี่มันยากมากทำแบบไหนก็ไม่มีคนดูยิ่งทำคลิปยาวใช่ไหมครับยิ่งยากที่คนจะดูจบคลิปใช่ไหมครับหนูเลยทำแบบสั้นๆแค่หนึ่งนาทีพอทำไปเรื่อยๆทำไปสักพักหนึ่งอะลงทีๆไประบบก็มีการแจ้งเตือนนั่นแหละครับไม่ได้แปลกนะยิ่งลงในคลิปเรียวอย่างเงี้ยยิ่งถ่ายอะไรไปมั่วๆคนก็ยิ่งไม่ดูเลยเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆคือมันมีที่มาแบบนี้ว่าทุกคนน่ะไม่ใช่ว่าจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปแต่สุดท้ายเราเราไม่ได้สร้างตัวตนว่าเธอต้องทำแบบนี้นะนะครับเธอต้องสร้างตัวตนภายในหนึ่งเดือนเธอชอบอะไรเธอทำอะไรเธอถนัดอะไรเธอก็ทำอย่างเงี้ยนะครับมันมีเคสเคสหนึ่งนะครับคือผมไปดูใน Facebook นะครับมีผู้ผู้คนเยอะนะนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เป็นโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวเขาเปิดโหมดมืออาชีพแต่เขาลงแค่ในคลิปเรียวและเขาเปิดสร้างรายได้ได้และทีนี้มันเป็นที่มาอย่างเงี้ยคือเขาถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยคือเขาทั่วไปนะครับแต่ไม่ได้มีเอกลักษณ์ตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับพอเขาถ่ายไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยหนึ่งเดือนสองเดือนผ่านไปเนี่ยสิ่งที่เขาได้นั่นก็คือเขาก็ได้เดือนแรกเดือนสองนะเดือนที่สามเขาก็ไม่ได้พอเดือนที่สี่มานี่มันเป็นที่มาบอกว่ายอดวิวมันน้อยมากน้อยจนแบบว่าคนไม่ดูเลยอ่ะยอดวิวแค่หนึ่งร้อยนะจากมีเพื่อนแสนห้าหมื่นนะสุดท้ายไม่มีใครดูเขาเลยกลับมาเริ่มต้นที่สร้างตัวตนนะอันนี้เรื่องจริงเขาสร้างตัวตนเขาลงคลิปเขาสายกินสายเดินทางเกี่ยวเดินทางท่องเที่ยวไปร้านอาหารเขาก็ถ่ายพอถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีสีสันระหว่างคือเขาพูดเขาทักทายนะครับสร้างเนื้อหาว่าเธอไปนี่ต่างจังหวัดนี้นู่นนี่นั่นนะครับคือเขาสร้างเอกลักษณ์ตัวตนของเขาขึ้นมานะนะครับใส่ปกในวิดีโอให้สวยงามสวยหรูอะนึกภาพออกไหมครับอ่ามันจะมีคนดูและจะมีผู้ติดตาม จะมีคนดูแบบเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายปรากฏว่าเขาก็เพิ่งลงไปในหนึ่งเดือนนะ นะครับจากเพื่อนเก่าๆหนึ่งแสนห้าหมื่นเนี่ย ก็ Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นและคนจะดูก็คนจะเปิดติดตามนะ ครับเขาเรียกว่าคือเอา เอาเพื่อนนะครับกลับมาดูใหม่ แล้วขยายกลุ่มเป้าหมายของเรา นั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเอ่อมันถึงจุดที่ว่ามันตันอ่ะไม่ได้ตันนะเพียงแต่ว่าเราคอนเทนต์เราเน่ะเราทำเกี่ยวกับอะไรแค่นั้นมันจะไปต่อได้ไหม นั่นแหละครับเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องจริงนะ สรุปแล้วเพื่อนๆลองไปนั่งวิเคราะห์ดูว่าถ้าเราจะทำไปเรื่อยๆโดยไม่มี ตัวตนของเราว่าฉันจะทำอะไร คนที่ดูนะเขาก็ดูแค่ผ่านนะ เขาไม่ไม่ได้ดูว่าลึกซึ้งว่าเออเขาต้องไปกดเข้าไปในโปรไฟล์ของเราเพื่อจะไล่ดูแต่ละคลิปมันคือมันคืออะไร นั่นแหละครับอ่าแค่แค่เราถ่ายอะไรไปสมมุติขายอะไรปุ๊บปุ๊บเขาก็คอมเมนต์ธรรมดาเขากดเลื่อนผ่านแค่นั้นเนี่ย บางคนเห็นเห็นคอมเมนต์เยอะๆเห็นกดไลค์เยอะๆเขาก็ไปกดคอมเมนต์เฉยๆเพราะว่าเขาอยากมีส่วนร่วมแค่นั้นเองแต่ที่จริงแล้วเนื้อหาไส้ในนี้ เขาก็แทบไม่ได้ดูเลยนั่นแหละครับอันนี้คือเรื่องจริงใครที่จะทำแบบระยะยาวเนี่ย ค่อยๆสร้างตัวตนขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ คือทำไปเรื่อยๆ อ่าคลิปนี้ลงไป เอ ไอ ไม่ทันก็ไม่ได้ว่า นะครับลงไปเรื่อยถึงจุดจุดนั้นนะ นะครับ Facebook หรือ เอ ไอ เขาก็จะเปิดดันคลิปของเราเอง นะครับไม่นานก็ช้าอย่าใจร้อน